อืมพอดีคลิปมันตัดนะตอนกำลังเช็คน้ำแบตอ่าลูกเล็กนะเดี๋ยวเรามาทำกันต่อนะ คลิปมันตัด อี พี นี้ตัดคลิปซะงั้นตัดคลิปให้เราเลยนะ เพิ่งจะเปิดดูเหมือนกันตอนแรกไม่ได้เช็คน้ำนะนะเหลืองลอย การทำฟื้นฟูแบตหนึ่งคือคุณต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับการ ชาร์จแบตเตอรี่เบื้องต้นก่อนนะเอาแค่พื้นฐาน basic นะที่เหลือก็คือเครื่องมือนะที่เราต้องใช้นะเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีว่า เครื่องมือที่เราใช้ทำฟื้นฟูแบตอย่างน้อยๆต้องมีอะไรบ้างนะในกลุ่มที่ผมจะเอาไป ลงเพิ่มเติมก็คือกลุ่มซิมซิมนะ ดี ไอ วาย นะกลุ่มที่แบ่งปันสาระความรู้เกี่ยวกับงานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ทั่วไปนะแต่ว่าผมจะเอาเรื่องของ การฟื้นฟูแบตเตอรี่ไปเผยแพร่ด้วยซึ่งก็ไม่ได้ขัดกับกฎระเบียบของกลุ่มแต่อย่างใดนะเดี๋ยวผมจะเอาไปลงในช่องนั้นเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งช่องนะหนึ่งช่องทางในกลุ่มซิมซิม ดี ไอ วาย นะผมก็ติดตามทางช่องซิมซิม ดี ไอ วาย มาพอสมควรนะเป็นช่องที่มีสาระความรู้เกี่ยวกับไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะแบบเบื้องต้นแล้วก็แบบอ่าทั่วๆไปนะที่เราสามารถเข้าใจง่ายนะถ้าเกิดว่าใครที่เรียนไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์แล้วไปดูช่อง ซิมซิม ดี ไอ วาย นะก็ถือว่าจะได้ความรู้ที่แบบ มหาศาลนะความรู้ที่แบบอธิบายง่ายๆแต่คนเข้าใจง่ายนะเข้าใจได้ทันทีนะประมาณนี้เดี๋ยวฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางนะผมจะได้ไปจอยร่วมกับ กลุ่มนั้นเหมือนกันนะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะเดี๋ยวผมจะเคลียร์ข้อมูลในโทรศัพท์ออกมาตอนนี้ถ่ายไปแบตเต็มเอ้ยไม่ใช่เมมเต็มนะ มันก็ตัดคลิปไปนะคลิปนี้ก็เลยเป็นของ อี พี นะ น่าจะ อี พี ที่หกแล้วมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวลองนับดูอีกทีนะก็มันตัดคลิปก็จะลงเป็นสองท่อนนะผมจะไม่มาตัดต่อนะผมจะลงสดไปเลยนะ อ่ะฝากไว้แค่นี้นะครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ